สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
กรี๊ด ฟรอยด์ ณัฏฐพงษ์ยอมรับสละโสดแล้ว เปิดตัวแฟนสาวสุดสวย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีสำหรับ ฟรอยด์ ณัฏฐพงษ์ที่ล่าสุดได้สละโสดอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดตัวแฟนสาวนอกวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากครองตัวเป็นโสดมาพักใหญ่ โดยฟรอยด์เปิดใจถึงความรักครั้งใหม่ ยอมรับว่าศึกษาดูใจกันมาได้สักพักแล้ว เจอกันเพราะไลฟ์สไตล์ที่ตรงกัน นั่นคือการรักสุขภาพ และการวิ่ง ไปวิ่ง มี run club วิ่งทุกเสาร์วันอาทิตย์ เราชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว ไปวิ่งไปเจอ ก็เจอที่วิ่ง ชอบคนที่ไลฟ์สไตล์เหมือนกันทุกอย่าง คนนี้เรารู้สึกว่าสบายใจกับเขา 2-3 เดือนหลังนี้ แฮปปี้ก็เปิด ไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้ว แถมเรียกแฟนได้เต็มปากเต็มคำ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ